ปราสาทซาวาน่า เข้าไปเลย เข้าไปเลย เอายกเลิกเฉยเลย ไม่นะ ตรงไหน สีนี้ จัดมา จัดมาหน่อย จัดมาหน่อย โอเค ขอบคุณที่ให้ธนบัตร unit ได้อะไร epic นั่นแหละ อะไรอะ ซอมบี้ แค่นั้นนะ ก็เหมือนเดิม เนี่ย epic อีกแล้ว ของดีอะ ของดี ของดี หน่วย ต้องเลือกของดี แน่ ของดี ซอมบี้ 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 นี่ ปราสาทซาวาน่า ผมลองเข้าไปเล่นแล้วนะครับ โห ซอมบี้แบบมาเป็นโขงขโยงอะ คือเรียกว่ามาเป็นฝูงได้อะ มาเป็นหมู่บ้านได้อะ ประมาณสักบ้านหมู่บ้านสองหมู่บ้านอะ สองหมู่บ้าน ถ้ามาหมู่บ้านหนึ่งสองหมู่บ้านใหญ่อะ ถ้าอย่างนั้นมันอย่างนั้นเลยอะ สองหมู่บ้านใหญ่อะ เนี่ย สองหมู่บ้านใหญ่แน่นอน สองหมู่บ้านใหญ่หรืออาจจะห้าหมู่บ้านใหญ่รวมกับแวมไพร์ด้วย อาจจะประมาณห้าหมู่บ้านใหญ่ได้ อย่างนี้ต้องรอช้าไม่ได้นะ นี่ ต้องรอช้าไม่ได้ นี่อันนี้ติดมาเลย นี่ตรงนี้ ก็นี่ นี่อย่างนี้มันจะดีนะทุกคน นี่ โห นี่ เริ่มต้นมาก็มาตั้ง5ตัวเลยนะ ฝูงหนึ่งสาม ฝูงหนึ่งสามอันนะ อันนี้ฝูงหนึ่งนะ40 ฝูงที่โหด อันนี้ฝูงโหดอีก โห เนี่ย แค่นี้ก็เริ่มมาเยอะแล้วนะทุกคน มาเยอะมากเลยนะ นี่ต้องอัปเกรดตรงนี้ นี่เราเน้นสายอัปเกรดนะทุกคน เน้นสายอัปเกรด สายอัปเกรด เน้นสายอัปเกรดไม่เน้นเติมนะ เน้นเข้านะ เพิ่มรายได้หน่อย รายได้มา รายได้ต้องมานะ ไม่นั้นเราไม่เน้นคุณธรรมของคุณ นั่นแหละ นี่ เติมไป แล้วเราก็เน้นใส่แบบใส่ของโหดนะ โหดนะ ต้อนรับ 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 ต้องต้อนรับนะ ต้องต้อนรับ ต้องมีต้อนรับด้วย ยินดีต้อนรับสู่เมือง อ๋อ มันเป็นเมืองสวนสนุกนี่เองทุกคน ผมก็ว่า ทำไมมันเขียนว่าปราสาทนะ มันเป็นเมือง มันเป็นไอ้นี่อ่ะ ทุกคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นี่ต้อนรับต้องอัปเกรด โอเคนี่ ก็มานะ ตอนนี้ตรงนี้เริ่มต้องไอ้นี่แล้วนะ ต้องใส่แบบโหดๆมาแล้วนะ โหดๆต้องมาแล้วทุกคน โหดๆอ่ะต้องมาแล้วต้องมาต้องมา โหดอ่ะ ต้องใส่ซัมบี้ซัมบี้นี่ซัมบี้ต้องนี่ ซัมบี้ซัมบี้ต้องมา นี่ ต่อยเลยอันนี้เท่าไหร่อ่ะเกรด750ซัมบี้นะหน้าเขียวอยู่เลย epic ด้วย มีซัมบี้แบบโหดนะ นี่ก็วางตรงนี้ไป เดี๋ยวเดินอัปเกรดก่อนอัปเกรดอัปเกรด นี่อัปเกรดไป อัปเกรดไป นี่ ตรงนี้ต้องโหดนะตรงนี้ต้องโหดหนักๆเลยนะ นี่อันนี้วางตัวปืนด้วย ตัวปืนนี่ คันอยู่นะ นี่ซอมบี้ นี่เคไนเคไนอัปเกรดได้นะ อัปเกรดไปอัปเกรด อัปเกรดอัปเกรดเคไนอัปเกรด เคไนนี่น่าจะไม่รอดนะ ดูท่าน่ะ นี่ ตรงนี้เยอะจัดอะทุกคน ต้องวางไอ้เคไนสักตัวนี่เอานี่แล้วกัน คนเผลอเฉยเลย อันนั้นซอมบี้ อีกแล้ว ซอมบี้นี่อัปเกรดไปเลย โหมีไฟด้วยอ่ะทุกคน อัปเกรดแล้วมีไฟด้วยทุกคน ไฟ นี่ อัปเกรดมา ไฟ นี่ ตรงนี้ต้องโหดมากนะ โหดเยอะๆเลยต้องโหดตัวโหดเยอะๆเลย นี่ เคไนท์ นี่เคไนท์เอาซอมบี้ เอาซอมบี้ โอ้แวมไพร์จะไปหมดแล้วอะ จะช่วยโอ้โห ช่วยแบบ ไม่รู้จบอะโหมดไม่รู้จบนะ โหมดแบบโคตรโหดอะไม่รู้จบ โคตรโหดเลยกลับมาสุ่มก่อนทุกคน ผมต้องเปิดไฟฉายนะ ไฟฉายนะ ไฟฉายเล่นไฟฉายแล้วเล่นไฟฉายแล้วเล่นงาน เปิดไฟ อ๋อ ไปฉายและเล่นงาน นี่ ขึ้นเลย หายาก เออ นี่ไงโปร unit เงิน ใช่นี่ โห ไม่ธรรมดา นี่ epic อีก15 นาทีนะ มีนักมวยด้วย เป็นนักไอ้นี่อ่ะ เป็ดเลย แล้วก็ ไปกัน หน่วย ยังไม่ได้อะ นี่ออกไปแล้วกันนี่ ชาวนามีนี้ ของพ่อ เดิมเลย เทรดด้วย แล้ว quest ว่า เออนี่ไง มีแบบ quest ทองก้อน วาง550หน่วยคืออะไรอะ นี่ AFK เป็นเวลา120นาที2ชั่วโมงเลยนะ โห AFK นานเปล่า พี่ AFK นานเกินไปอะ ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะ มี AFK ด้วย ไม่รู้ว่าจะ AFK ไปทำไม AFK ไปก็เสียเวลาเปล่า คน ต้องทางเลย ตรงนี้กันเลย อันนี้ยืนเต้นให้ นี่ ไม่ช่วยเลย นี่เก็บไป นี่เจ้านี่มาแทน ขาย นี่ ดูมันยืนเต้นดิ เต้นแบบโห คนโหดอ่ะ นี่รายได้ เกษตรกร เกษตรกรดิ ไม่ใช่เกษตรกร นี่ ซอมบี้ เจ้าต้องโดนหน่อย อีกต้องรับตรงนี้แล้วกัน นี่ ตรงนี้ ตรงนี้มันทำแคมป์กันอยู่นะ เราสายนี่ นี่ ตรงนี้ซอมบี้นะ ซอมบี้หน้าเขียวอือเลยทุกคน โอ้โห โห เคไนท์มา ตอนนี้เราสายวางก่อนนะ ค่อยเป็นสายอัปเกรด ตรงนี้เป็นเคไนท์นะ แต่ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซัมบี้ ซัมบี้จะดีหน่อย ซัมบี้ใส่ชุดบอล ชุดฟุตบอลนะ โหโคตรโหดเลย มาโหดนะ ใส่ชุดบอลน่ะ เป็นระดับชาติเลยเหรอ เราจะวางไว้อย่างนี้นะทุกคน เพื่อที่จะ โอเค นั่นแหละ ก็นี่ โอเค ได้เวลาอัปเกรด เกรดขั้นแรก อันนี้อัปเกรดตรงนี้ก่อนเลย นี่ อันนี้อัปเกรดขั้นแรก นี่อัปเกรด ขั้นแรก ขั้นแรก อย่างนี้มา มีซอมบี้ หน้าเขียวอือเลย เดี๋ยวว่าจะเพิ่มตัวฟาร์มเงินนะ farmer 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 ถ้าเข้านิดเดียวนี่ตายเลยนะทุกคน เกรด นี่อัปเกรดได้แล้ว โอเค ต้องเพิ่มตรงนี้ไว้เยอะๆอะ ไม่งั้นมันเข้าได้ง่ายเลย เข้ามาเยอะนะ ตอนนี้ตัวนี้ยืนเต้นแบบ ไม่สนใครเลย นี่มันตีได้แล้วตอนนี้ ตีได้ อ๋อ ตีไม่ได้นี่นะ เมื่อกี้เห็นบอสนะทุกคน บอส โอ้ พวกเราเงินเยอะอะ โอ้โห ในที่สุดก็ช่วยเจ้านี้ได้นะ นี่ เล่นอีกครั้งแล้วกันทุกคน ไปดูพวกมันดิ เต็มอิ่ม เคยเข้ามาแล้ว รอที่เดิมเลย นี่ เราอยู่ที่เดิมเลยนะ นี่ตรงไหน โอเค ตรงนี้ ประมาณนี้ ได้ เออ นี่ไง เดินข้ามอัตโนมัติเลย เดี๋ยวตัวฟาร์มเงินรอ นี่ ตัวฟาร์มเงิน ไว้ตรงนี้ ยืนเต้น ยืนเต้นแบบไอ้นี่เลย เดี๋ยวมันจะช่วยนี่ ก่อนนะ อัปเกรด ต้อง นี่ เจ้านี่อยู่นี่เลย นี่ อยู่นี่ไป มานี่เลย เย้ รอเลยแฮชแท็กเพื่อน อุ๊ย เรียกว่ะ แมว นี่ แล้วก็ฟันไป ฟันไป ฟันให้ได้ ฟันให้ได้ ต้องได้นะ ต้องได้เพื่อน โอ้โห ไม่ได้อะ ออกไปประมาณนึงแล้วนะ
ฮะ หัวชาร์จ
อยู่ข้างล่าง
เอาให้หน่อยดิ หน้า
มีซอมบี้ไว้ตรงนี้เลย
หน้า
ก็นี่ ซอมบี้ไว้นี่ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มไม่ค่อยนี่แล้ว เพราะว่าเราเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าเลยโอเค ไม่ใช่หรอกกลับไปที่เดิม ได้เวลาฟันหัวพวกนี้ ซอมบี้เตรียมรอนี่ นี่เต็มเลย คนอัปเกรดคนอัปเกรด อัปเกรดต้องอัปเกรดด้วย คนตอนนี้ โอเคอัปเกรด อัปเกรดตรงนี้ยัง ดูดิ ตรงรอบ โอเค ตรงนี้ นี่ เนี่ย โอเคนั้นเพิ่มไหมเพิ่มละ นี่แล้วก็ กลับไปที่เดิมก่อนโหตอนนี้มาเยอะมากเลย ซอมบี้พวกซอมบี้เนี่ย ไม่ได้ใส่ตัวปืนแหละตอนนี้ ใส่ตัวปืนสักตัว นี่ซอมบี้ ก็ซอมบี้ซอมบี้ นี่ตอนนี้เพิ่มไฟไปเลย เพิ่มไฟไป ตอนนี้มันเริ่มเยอะมากแล้วนะพวกซอมบี้มาเต็มเลยคลื่นที่16ตอนแรกอยู่คลื่นที่17ใช่ปะ อันนี้มา16แล้ว โหแวมไพร์มาด้วยอ่ะทุกคนตอนนี้ งานหนักเลยนี่เพิ่มนี่ไป คนขุดแร่คนขุดแร่ หน้ากาก3เหรอ นี่เจ้าต้องโดนเจ้าปืน เลเวลสูงสุด ตอนนี้ด้วย แวมไพร์พวกแวมไพร์นี่วิ่งไวกันเนาะ ตอนนี้เริ่มจะแบบ ไม่โหนิดเดียว กลับล็อบบี้ก่อนเลย กลับล็อบบี้ก่อนเลยไม่รู้จบ ไม่รู้จะจบไหม ไม่รู้จะจบไหมไม่รู้จริงๆเลยจะจบไหม ได้มา500บอล รายได้เสริม จากการไปฆ่าซอมบี้ใน dead Reils อันที่หนึ่ง ในบั๊กเนี่ย epic ไม่ธรรมดาได้ธรรมดาเยอะมากธรรมดา รู้สึกว่าตัวฟาร์มเงินจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ งั้นเอาออกไป แมว ออกไป ออกไป นี่อันนี้มาตัวเดิม รู้สึกว่านั่นจะไม่รู้นะว่าคืออะไร อันนี้โมบอกว่าไม่รู้ไม่จบนะ แล้วก็เล่นไปเล่นไปเหมือนเดิม รู้สึกว่าจะเริ่ม รู้สึกว่าจะช่วยในเรื่องของศัตรูเยอะขึ้นนะ ไอ้เจ้าตัวฟาร์มเงินเนี่ย แต่ศัตรูก็น้อยลงอยู่ดีอ่ะ ศัตรูก็ฆ่าศัตรูไม่ได้นะ กลับมาแล้ว มา ช่วยกันเลยเป็นฝูง ตอนนี้เอามาไว้ในวงเดียวกันนะครับ เพราะว่าเราจะ ฆ่าซอมบี้ออกมา3ตัว ไม่ work ออกมา2ตัวเหมือนเดิม <laughs> โอเค วิ่งเลย ข้ามขึ้นเลยนะ ข้ามขึ้น ข้ามขึ้นออกมาเลย ออกมา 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 ซอมบี้3 2 3ตัวไม่ work ซอมบี้4ตัวเริ่ม work โอ <laughs> เค ผมแปลเลยแล้วกัน นี่ช่วยกันเลยนะพวกแก ถ้าไม่ช่วยกันเนี่ย จะโดน ไถ วงแรกต้องเยอะมากนะทุกคน เยอะแบบเป็นฝูงอะ ต้องเยอะนะ ต้องเยอะเลย มา นี่ข้ามแบบข้ามมาเลยอะ ขนาดตอนแรกยังข้ามนะเนี่ย อันนี้ข้ามแบบ ข้ามของจริงอะ มา นี่ เข้าไปนั่นแหละ นั่นแหละ เข้าไป โอเค วงนี้จะเป็นของเจ้านี่ก่อนนะ ส่วนวงต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวก โอเคไนท์แล้วนะ เคไนท์ เจ้ายิงปืนมาก่อนเลย ตอนนี้ยิงปืนอยู่แบบข้างหลังแล้วนะ ก็นี่เคไนท์รอ นี่ เข้าไป อัพเข้าไป อัพเข้าไป นี่ อัพเข้าไป นี่ ก็นี่ อัพเขาใส่ไปประมาณ4ตัวพอละ ตอนนี้ ตัวยิงปืนอาจจะเอาไว้แบบซ่อนๆนะ นี่ต้องเอาไว้แบบนี้ นี่ ก็นี่ เจ้านี่ก่อนเลย ตรงนี้ โอเค รอ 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 เหลือ5ตัวแล้ว เนี่ย มีอัพไปยัง อัพไปแล้ว เจ้านี่ ลืมรับ แวมไพร์มาแล้วตรงนี้ ซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้มาเลย ซอมบี้ นี่ ซอมบี้เน้นใส่ เน้นใส่ เน้นใส่ตรงนี้ นี่ ใส่เข้าไปเลย ซอมบี้ นี่ ตรงนั้นด้วย ประมาณนี้ก่อน ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยไหวแล้วอะเอ้ย เนกูล่ามันจะเข้าไปแล้วอะโอ้โห แพ้อีกแล้ว ล็อบบี้มา มาฉลองกันหน่อย ตรงนี้แพ้ ตอนนี้ก็ขอแค่นี้เดี๋ยวก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ แบบบ๊ายบายมากๆแล้ว บาย